อิลสลิกโดนแฉเพิ่ม ร้านดังเปิดแชทเผยวีรกรรม หนุ่ม กรรชัยถึงกับหลุดอุทาน ในรายการโหนกระแสวันนี้ได้เชิญทนายตั้มและหุ้นส่วนร้านมาพูดคุย โดยทางร้านได้มีการเปิดแชทลับ การว่าจ้างอิลสลิก โดยมีการติดต่อไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคม แต่ได้คิวเล่นในเดือนตุลาคม เนื่องจากนักร้องหนุ่มนั้นติดทำเพลง ซึ่งตัวแทนของอิลสลิกนั้นได้มีการร้องขอให้ทางร้าน ปรับแต่งเวทีให้เป็นตามมาตรฐาน ตามที่วงต้องการ ทางร้านก็มีการปรับและแต่งตามที่วงต้องการ และมีการโอนมัดจำไปก่อนครึ่งหนึ่ง ก่อนที่จะมีการโอนเต็มในภายหลัง นอกจากนี้ทางร้านยังบอกอีกว่า นักร้องหนุ่มขออะไรมาทางร้านก็จัดให้ ทั้งเป๊ปซี่ที่ต้องเป็นกระป๋องอย่างเดียวก็หามาให้ รวมถึงถ่านไม้ตามที่วงระบุก็หามาให้ ซึ่งทำเอาหนุ่ม กรรชัยถึงกับร้องอุทานว่าคุณพระ หลังจากได้ฟัง โดยพี่หนุ่มได้พูดต่อว่าคลุกคลีในวงการมาหลายปี ก็เพิ่งจะเคยเจอแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ